สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะชวนมาทำขนมชั้นใบเตยนะคะ สูตรนี้ไม่ใช้แป้งท้าวค่ะ แป้งก็มีความนุ่มแล้วก็ลอกง่ายแบบนี้เลยนะคะ สูตรนี้สามารถทำกินทำขายสร้างอาชีพได้เลยนะคะ ขั้นตอนวิธีการทำก็ไม่ยุ่งยาก เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ในขั้นตอนแรกค่ะ เราก็จะมาเตรียมในส่วนที่เป็นใบเตยค่ะ วันนี้เราใช้ใบเตย 20 ใบนะคะ เราก็จะนำใบเตยมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนค่ะ เวลาเรานำไปปั่นจะได้ปั่นง่ายนะคะ พอหั่นเสร็จแล้วเราก็จะมาเตรียมปั่นกันเลยนะคะ เราก็ใช้ใบเตย 20 ใบค่ะ แล้วก็ใช้น้ำเปล่าอยู่ที่ 350 ml นะคะ จากนั้นเราก็จะนำใบเตยแล้วก็น้ำลงไปปั่นรวมกันค่ะ ส่วนถ้าใครที่ไม่มีเครื่องปั่นก็สามารถนำใบเตยไปทุบหรือว่านำไปตำก็ได้นะคะ หรือจะนำใบเตยไปขยี้เอาน้ำก็ได้นะคะ แต่ความเข้มของสีจะไม่เท่ากับที่เรานำเอามาปั่นค่ะ จากนั้นก็ให้เราใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะปั่นจนใบเตยละเอียดดีค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็จะนำใบเตยลงไปปั่นทีเดียวเลยนะคะ เพราะว่าเครื่องปั่นของเราใหญ่ค่ะ ถ้าเกิดของใครเป็นเครื่องเล็กก็สามารถแบ่งปั่นได้ค่ะ พอปั่นใบเตยละเอียดดีประมาณนี้แล้วนะคะ เราก็จะนำมากรองกันเลยค่ะ เราก็จะใช้กระชอนตาถี่นะคะ แล้วก็พับผ้าขาวบาง2ชั้นค่ะ วางลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็กรองแยกกากแยกน้ำค่ะ กรองเสร็จแล้วก็จะได้น้ำใบเตยเข้มข้นแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเตรียมในส่วนที่เป็นแป้งกันเลยนะคะ ส่วนผสมก็จะมีประมาณนี้ค่ะ อัตราส่วนเดี๋ยวเราจะแปะไว้ข้างล่างคลิปนะคะ สามารถกดดูได้ตรงคำว่าเพิ่มเติมค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มผสมของแห้งกันก่อนนะคะ อันดับแรกเราก็จะใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปก่อนค่ะ ตามด้วยแป้งมันนะคะ เกลือป่น น้ำตาลทรายขาว ส่วนความหวานก็ปรับเพิ่มได้ตามความชอบเลยนะคะ พอเราใส่ส่วนผสมที่เป็นของแห้งลงไปหมดแล้วนะคะ ก็ให้เราคลุกเคล้าเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันดีค่ะ พอส่วนผสมที่เป็นของแห้งเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะมาเติมในส่วนที่เป็นน้ำกะทิกันเลยค่ะ เราจะแบ่งใส่อยู่ที่3รอบนะคะ ส่วนกะทิเราจะทยอยใส่แล้วก็ค่อยๆผสมไปเรื่อยๆนะคะ สูตรนี้เราจะนวดแป้งไปด้วยนะคะ เพื่อให้แป้งของเรามีความนุ่มค่ะ พอใส่กะทิรอบสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็จะคนไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าตัวน้ำตาลทรายจะละลายตัวดีนะคะ พอคนมาได้สักพักน้ำตาลทรายก็ละลายดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำแป้งของเรามากรองอีกสักหนึ่งรอบค่ะ เราก็จะกรองแป้งนะคะหนึ่งรอบค่ะ เพื่อให้ตัวแป้งมีความเนียนละเอียดดีนะคะ เราก็จะกรองแป้งนะคะ ใส่2ภาชนะแบบนี้ค่ะ เพราะเราจะทำ2สีนะคะ ก็ให้เราแบ่งให้เท่าๆกันนะคะ เวลาเรานำไปเทใส่พิมพ์จะได้มีขนาดที่เท่ากันค่ะ พอกรองแป้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเตรียมในส่วนต่อไปกันเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเริ่มผสมสีใบเตยกันเลยนะคะ สีใบเตยแล้วก็เป็นหางกะทินะคะ ที่เราใช้วันนี้ค่ะ อัตราส่วนก็ใช้เท่าๆกันนะคะ พอเราเทหางกะทิลงไปเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เราคนให้ส่วนผสมเข้ากันดีเลยค่ะ ส่วนถ้าใครที่ไม่มีหางกะทินะคะ ก็สามารถใช้เป็นน้ำเปล่าแทนได้ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาผสมสีใบเตยกันเลยค่ะ เราก็ใช้อยู่ที่ 250 ml เช่นกันค่ะ จากนั้นก็ให้เราคนให้ส่วนผสมเข้ากันดีเลยค่ะ ในส่วนสีใบเตยนะคะ ใครที่ชอบเข้มกว่านี้ก็สามารถใส่สีผสมอาหารได้เลยค่ะ หรือจะใช้น้ำใบเตยที่เข้มข้นกว่านี้ก็ได้นะคะ ส่วนของเราสีประมาณนี้ก็พอดีแล้วค่ะ พอเราคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะพักแป้งไว้ 15 นาทีเพื่อให้แป้งได้อิ่มน้ำค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาตั้งน้ำค่ะ ใส่ใบเตยลงไปต้มรวมกันนะคะ เพื่อให้มีกลิ่นหอมค่ะ ในส่วนของฝาซึ้งนะคะ ก็ให้เราใช้ผ้าขาวบางชุบน้ำบิดให้หมาดค่ะ แล้วก็นำมารัดใส่กับฝาแบบนี้นะคะ เพื่อกันตัวน้ำไม่ให้หยดลงใส่หน้าขนมชั้นของเราค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็เปิดใช้ไฟแรงนะคะ เพื่อให้น้ำร้อนเดือดขึ้นมาค่ะ จากนั้นก็ให้เรานำพิมพ์นะคะ มาทาน้ำมันบางๆแบบนี้ค่ะ เพื่อกันตัวแป้งไม่ให้ติดพิมพ์นะคะ พอทาน้ำมันที่พิมพ์เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เรานำพิมพ์มานึ่งที่ซึ้งแบบนี้นะคะ เพื่อให้พิมพ์ได้มีความร้อนค่ะ พอพักแป้งครบ 15 นาทีนะคะ เราก็จะมาคนแป้งอีกสักหนึ่งรอบค่ะ เพื่อให้ส่วนผสมที่ตกตะกอนนอนก้นได้ตื่นตัวขึ้นมาอีกรอบนะคะ พอเราคนแป้งเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะเทใส่ลงไปที่ตวงแบบนี้เลยค่ะ ส่วนถ้าใครที่ไม่มีแบบนี้นะคะ ก็สามารถใช้เป็นกระบวยหรือว่าอย่างอื่นได้เลยค่ะ ส่วนแป้งที่เราตวงนะคะ เราก็ใช้ 250 ml ค่ะ เคล็ดลับสำคัญในการทำขนมชั้นให้ออกมาสวยนะคะ เวลาเราหยอดเราจะต้องใช้อุปกรณ์ในการหยอดที่เหมือนๆกันนะคะ เช่นเราใช้กระบวยนะคะ เราก็จะต้องใช้กระบวยที่เหมือนกันค่ะ ถ้าเราใช้เหยือกแบบนี้นะคะ เราก็ควรที่จะใช้ขนาดที่เท่าๆกันค่ะ เวลาเรานำแป้งไปหยอดนะคะ ชั้นขนมจะได้เท่ากันค่ะ พอเรานึ่งมาจนซึ้งร้อนดีแล้วนะคะ เราก็จะนำแป้งมาเทใส่พิมพ์กันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มหยอดแป้งกันเลยนะคะ ชั้นแรกเราก็จะหยอดสีขาวก่อนค่ะ สีขาวก็ทำมาจากน้ำกะทินะคะ เราก็จะหยอดลงไปแล้วก็นึ่งนะคะ ปิดฝาซึ้งนึ่ง 7 นาทีค่ะ การใช้เวลานึ่งก็ขึ้นอยู่กับความหนาของแป้งด้วยนะคะ พอเราหยอดแป้งหมดแล้วนะคะ เราก็จะมาเติมแป้งไว้ค่ะ ก่อนที่เราจะใช้แป้งทุกครั้งนะคะ ต้องคนก่อนค่ะ เพราะว่าตัวแป้งจะตกตะกอนนอนก้นนะคะ รอบต่อไปเราก็ใช้ 250 ml เหมือนเดิมนะคะ พอเรานึ่งแป้งครบ 7 นาทีเราก็จะมาเปิดดูนะคะ ลักษณะแป้งก็สุกดีแล้วค่ะ เราก็จะหยอดสีเขียวลงไปเลยนะคะ สีเขียวเราก็ทำมาจากใบเตยค่ะ ก่อนที่เราจะหยอดแป้งลงไปก็ให้เราคนแป้งก่อนนะคะ เพราะการที่เราตั้งแป้งไว้นานๆนะคะ แป้งอาจตกตะกอนนอนก้นได้ค่ะ เราก็จะเทลงไปแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะปิดฝาซึ้งค่ะ นึ่งต่อไป 8 นาทีนะคะ เพราะการที่เรานึ่งขนมชั้นนะคะ จะหนาขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ เราก็จะต้องเพิ่มนาทีขึ้นทุกชั้นละ 1 นาทีนะคะ เวลาเรานำแป้งไปหยอดรอบใหม่นะคะ แป้งจะได้สุกดีค่ะ หรือให้เราหมั่นสังเกตเอาก็ได้นะคะ แป้งที่สุกดีจะมีลักษณะที่ใสค่ะ จากนั้นนะคะ เราหยอดแป้งลงไปเสร็จแล้วเราก็จะมาเติมแป้งไว้แบบนี้ค่ะ เราก็จะใช้ 250 ml เหมือนเดิมนะคะ ก็ให้เราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ทุกครั้งที่เรานำแป้งไปหยอดนะคะ เราก็จะนำแป้งมาเติมไว้แบบนี้ค่ะ เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าแป้งของเราจะหมดค่ะ พอรอบนี้เรานึ่งแป้งครบ 8 นาทีนะคะ รอบต่อไปค่ะ ก็จะเป็นสีขาว จะนึ่งต่อไป 9 นาทีค่ะ ก็ให้เรานับแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าแป้งของเราจะหมดค่ะ ถ้าแป้งสีขาวสุกนะคะ และแป้งของเรายังไม่หมดค่ะ รอบต่อไปเราก็จะต้องใช้ 11 นาที 12 นาทีไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าแป้งของเราจะหมดค่ะ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราขอตัวนึ่งไปจนกว่าแป้งของเราจะหมดนะคะ พอเราหยอดแป้งของเราหมดแล้วนะคะ ก็จะได้เต็มถาดพอดีค่ะ ถาดที่เราใช้ก็ 7 คูณ 7 คูณ 2 นิ้วค่ะ พอเรานึ่งขนมสุกดีแล้วนะคะ เราก็จะนำขนมของเราออกมาพักไว้ข้างนอกแบบนี้ค่ะ เพื่อให้ขนมของเราเย็นตัวแล้วก็เซ็ตตัวดีนะคะ เราก็จะพักขนมไว้แบบนี้นะคะ จนกว่าขนมจะคลายร้อนดีแล้วก็เย็นตัวดีค่ะ พอขนมเย็นตัวเซ็ตตัวดีแล้วเราก็จะนำขนมมาตัดกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะนำไม้พายมาแซะด้านขอบแบบนี้นะคะ เพื่อให้ขนมของเราหลุดออกมาอย่างง่ายดายค่ะ ขนมชั้นของเราก็หลุดออกมาอย่างง่ายดายเลยนะคะ สีก็สวยกำลังดีเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะตัดขนมกันเลยนะคะ วันนี้เราก็จะใช้มีดแบบหยักนะคะ ถ้าเกิดท่านไหนไม่มีก็สามารถใช้เป็นมีดธรรมดาตัดได้เลยค่ะ เนื้อขนมของเราก็มีความนุ่มเด้งมากเลยนะคะ ก็จะมีลักษณะแบบนี้เลยค่ะ มีความหอมของใบเตยแล้วก็กะทิมากเลยนะคะ ส่วนขนาดของชิ้นค่ะ ก็ให้เราตัดได้ตามความชอบของตัวเองเลยนะคะ ตัดเสร็จแล้วเราก็จะได้ขนมชั้นสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาฉีกให้ดูกันค่ะ ว่าขนมของเราจะฉีกง่ายขนาดไหน ขนมของเราก็ฉีกออกแบบง่ายแบบแยกชั้นที่ดีมากเลยค่ะ ส่วนเนื้อแป้งก็มีความนุ่มแบบนี้เลยนะคะ ก็เสร็จลงไปเรียบร้อยนะคะสำหรับเมนูขนมชั้นใบเตยค่ะ สูตรนี้มีความอร่อยลงตัวมากเลยนะคะ มีความหอมของใบเตยแล้วก็กะทิค่ะ มีความมันหวานกำลังดีเลยนะคะ แป้งก็มีความนุ่มแบบนี้เลยค่ะ อยากให้ไปลองทำกันดูนะคะ สูตรนี้สามารถทำกินทำขายสร้างอาชีพได้เลยค่ะ ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ